เห็นบอก
ฉันต้องหางานเองฉันไม่ให้คนมาหาให้หรอก
ฉันมีศักดิ์ศรี ผุดกำลังขึ้นดอยนะคะม่อนแจ่มค่ะ วันนี้เราจะขึ้นม่อนแจ่มกันนะคะ ไปแบบเบิร์ดเบิร์ดนะคะเหมาเช่าเหมาลำค่ะ 28,000ค่ะ <laughs> ค่ารถพอดีไม่วุฒิจ่าย
แม้รวยค่ะทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดค่ะ
ไม่วุฒิรวยรวยมาก
รวยมากค่ะ
สวยเลยรวยมาก อันนี้โคโรนานะคะ
เช่าเหมาลำค่ะ
อันนี้
ใกล้สุด15 บาท
ค่ารถแบบแพงนะเจ้า ใกล้สุด15 บาท แต่ล่อบุค่อยไป2,000เลย
คือก่อนจะถึงม่อนแจ่มก็จะแวะปางช้างแม่สีดาก่อนนะคะ
ไปลงปางช้างก่อนไปให้อาหารช้างเพื่อนสาวก่อนนะคะ เอาไปไหลทั้งหมดดู
สวัสดีค่ะ
จะหลุดมือ
ชุดงามแฮงผู้ใด
กำลังขึ้นดอยค่ะกำลังขึ้นดอยหม่อนแจมคุณดอกงามๆค่ะ ขึ้นหลาย
จะหลุดมือว่าไง
<laughs> ฝงดงดิ จริงป่ะ
จึงหน้าขาวอีหลี
ใส่หมวกแน่
อะเด็กดอยมาด้วยค่ะ
อันได้เด็กดอยมาคนหนึ่งนะ
สวัสดี
อะเด็ก
คะ
ฮะ
ดอย
อาเฉินนะคะ
อาเชิญ
ชื่ออาเฉินครับ
อาเฉิน
อาเชิญครับ ว่าไงคะเจ๊
ค่ะ กำลังขึ้นดอยแล้วค่ะเห็นไหมคะ
เพื่อนนะ
กำลังขึ้นแล้วค่ะ
เมื่อคืนม่อนสนก็ได้ยินแต่เสียงนี้แหละค่ะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ยาย
ผีม่อนสนค่ะไม่ได้เป็นผีม่อนเจ็บ
ม่อนสนแตกค่ะเมื่อคืน
ฉันก็จะอะไรดีอะไรนอนอย่างนอน กำลังขึ้นดอยอีกนะคะดอยม่อนแจ่มนะจ๊ะ ใครสนใจก็ตามมาได้นะคะ
มาตามรีวิวนะ
รีวิวได้เลยนะคะโบเบเอเซ
มาตามรีวิว
อาน้ำไปปล่อยดอยปะเจ้ยายกิฟ
โบเซ ค่ะมาดาม
โอ้ยายผู้ใดกล้ามยังไง อยากไป
ใช่ น้องสาวพี่สิตา
เอาหรอป้าคือกามไงแต่
เนี่ยนี่ลูกสาวเหมอ
เอาน้องสาวแต่คือกามไงแต่
คุยกันไง
จริงเหรอเจ้
อดไว้
คุยซ้ำแฉบ
ใครเหรอ
กูนี่แหละ
กูนี่แหละ
นั่นหมดมันหมดนั่นหมดไหม
Orange is ไลท์สตรอเบอรี่ไม่เป็นแร่งุ่น
อีเจเอากระเทยไปปล่อยค่ะปล่อยดอย
กับเธอมาหากินของดอยค่ะ
อากาศหนาวไหมพี่รู้
หนาวค่ะ ช่วงนี้ก็เย็นๆอยู่นะคะ13 14แต่เดือดๆนะเมื่อเช้านี้ 4.5 องศาค่ะ
เอารู้อยู่เหรอ
คำผวนบัวเปลี่ยนนะคะรายงานณอ่างขางค่ะ
แบตหมดไม่ใช่เหรอ โอ้โอ้โอ้
คุณกิติคะ ตอนนี้นะคะดิฉันกำลังจะขึ้นม่อนแจ่มกับคุณกิติคะสภาพการจราจรคล่องตัวมากเลยนะคะตอนนี้ ฝนฟ้าอากาศท่าจะดีค่ะ อีบูด
สาวดอยคอยปี
อีบูดขอเข็มเนี่ย นี่ไม่พอเข็มยู
คอยปี
พอเข็มมาเป็ดออก
คอยปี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 
พี่เข็มพี่เข็ม
ผู้ใด
เข็มปะ
ใช่
เข็มจัง
ใครอ่ะ
ช่วยพี่เข็มหน่อย เอาปากมาออก
ด้วยวะด้วยวะ
อื่นด้วยอุ๊ยทำไมต้องแอบด้วยอ่ะ
ด้วยวะ
ยายไปได้ดอยแล้วยายกีบอีเจพาไป กินหมู่วานกับไปบินอยู่ไอ้
ดอยอังขา
ดอยอ่างขาง
วันนี้มาดอยมามันสน
วันนี้ประมาณบินดอยมั่นสนมามั่นแจ่มค่ะ
มันเจมมันเจม แม่ริมเชียงใหม่ค่ะ สาวดอยอย่าไปใจนะ
ม่อนสนน่ะกะแตกค่ะพี่น้อง
อุทยานแห่งชาติดอยอ่างขาง มันเป็นสถานีเกษตรเลยนะไม่ใช่อุทยานแห่งชาติ
ดีแต่ว่าบินลงบ่ ดีนะคะไม่บินลงอันนี้
กำลังตามมาก็มี
คุณพี่สิตาคือเงียบแท้ค่ะ
ก็ผิดเป็นคนด้วยนะ
อ่ะ
บอกน้องสาวด้วยนะว่าเป็นอย่างที่เงียบแท้
เดี๋ยวค่อยเล่นนะ
คุยเลยนะ
คุณผิดเป็นคนด้วยนะ
พี่สาวเขาเป็นคุยเลยนะค่ะ
แม่บดจึง
คุยเลยจัง
ฉันเรียนรู้นั่นแหละฉันไม่อยากมาดอก
มักเนาะ กูเหรอโอ้ยเอาแต่เดียน2 เดือนนะโลด
โอ้ยเขา
อุ้ยดอกนี้สวยอยู่นะ
นี่นี่นี่
พญาเสือโคร่ง
ตามรอยได้เลยนะคะ โบเบเอเซอ่างขางค่ะ
ก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างประปราย
ลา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 
พญาเสือโคร่งเห็นกันไหมครับพญาเสือโคร่ง
พี่เข็มมาด้วยอีโบดพี่เข็มมาด้วย
โอ้ย
อุ้ยดอกก็สวย
ด้วย
บ้าบอ
อุ้ยเขาทุบออก
เห็นไหมก็ลื้อเหมือนกันเห็นไหม
โอ้ยวินค่ะพี่น้องเอ้ยหูกระอือ
แล้วม่อนอิงดาวมันอยู่ตรงไหน เราบอกเขาไปส่งม่อนอิงดาวอยู่เนาะ
หูกระอือ
ข้างๆก็จะเป็นไร่สตรอเบอรี่นะคะ
บ่มีหมองนอน
ข้างทางบรรยากาศสองข้างทางเป็นไร่สตรอเบอ
เล่นก็จะไปก่อน
สตอบักไงเลย
รี่นะคะ
สตอก็มานะคะ
สตอเยอะมาก
อยู่บนรถนะคะสตอเยอะค่ะสตอบะแรสตอบะแร โอ้ยหนักเพื่อขาว
ฉ่ำมงมากค่ะ
แต่งหน้าโทนนั่นเท่าหลีนะคะ
ไปซื้อมา18 บาท
นี่ยัง
รองพื้น อ๋อ
หน้านี้ก็สวยอยู่นะ
โลเจ้าลบเราบ่
คุณแม่ท้ายเบิ้งดอกไม้คุณแม่ดอกไม้ยัง
แม่มกมาแม่มกมวนมวน
มามวนแท้โซ
อะไรมาแม่มกเอาบอกแล้วแม่มกเนี่ยน่ะ
สวัสดีโมเก้
แม่กำลังเย้าหลดอยู่ตอนนี้
กำลังจะไปปางช้างแม่สีดาค่ะ
เอาฉี่สร้างบ่
พา แจ็คกี้ไปทำคลอด
ไปผสมเทียม
เจ๊น้อง พี่ดุสิต
นางกำลังซึมยาอยู่
อุ้ยดอกอันนี้หลายอยู่ในมือไม่ดอกอย่างวะ
มาลืมซึมห้วยอยู่
ติ้วค่ะบ้านเราก็จะเป็นดอกผักติ้วนะคะนี่โจทย์สอง
ได้เลขตัวไหนมือนี่ ได้เลขตัวไหน
เด็กๆก็ใดค่ะเอ้ย
แมนบ่มือนี่แมนบ่แม่
เลขออกมาได้สูง
เขาเล่นซูมือห้าน้อยน่ะ
เอาบ่
โอ้ยวินค่ะวิน
เอาสนีกันนะเอาสนีกันนะคะเนาะ
เบื้องทางขึ้นดอยค่ะ
เดี๋ยว
คุณน่ะ
ป่วยไปตั้ง
พักว่าล่ะ ขนาดจับโทรศัพท์
มวนอยู่แม่มวนอยู่ อันสมีก็นะคะเนาะเดอะเบสซิเมิร์ด
ฉันยังไม่ได้โพสอะไรสักโพสเลยนะเนี่ยมา2 วันแล้วเนี่ย
อีโวตพี่เข็มบอกว่าของฝากเด้อ
ฝากอย่างยัด
รับปากไหมของฝาก
ฝากตลอด
ฝากตลอด
ไม่ฝากตลอด
เอ้า อีวุฒตัวกูกวดน้ำล้นให้เกา
เอาดีขอโทษ
ขอโทษยังโกรธ แค่นี้ก่อนนะคะ เริ่มชันมากแล้ว
โอ้ยสวยน่ารักข้างหลังสวยมากเลย
มองบ่เห็น
มันชันนะมันชันมาก
คุณอ่ะ มองเห็นแล้วนะ
สุภาพรโอ้หูอื้อ
นั่งเบิ่งบ่
เออ หูอื้อมากเลย
เบิ่ง ต่างกันได้ก็เมื่อคืนฉันผี
ตอนนี้ก็ผีอยู่นะ แค่นี้ก่อนนะคะ